อาจารย์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่เดียว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาไลฟ์สดนะครับผมผมอยู่กับท่านรองศาสตราจารย์ดร.ระพีพันธ์แดงตันกีนะครับผมซึ่งท่านเป็นประธานหลักสูตรการจัดการเกษตรอินทรีย์วิทยาลัยนานาชาติของมหาลัยเมโจนะครับผมตอนนี้นะครับอาจารย์อย่างทั้งพี่น้องชาวสวนทุเรียนนะครับ
ครับ
บางคนก็ทำใบสองเสร็จแล้ว แล้วก็พ่นแพคโคเลย
ครับ ครับ
คำถามที่มาเยอะสุดตอนนี้คือหลังจากพ่นแพคโคไปแล้ว
ครับ
ใช้อะไรต่อ พี่ๆสวนทุเรียนนะครับผมที่พ่นสารแพคโคไปแล้วแล้วใช้อะไรต่อ
จริงๆ
อ่า
ถ้าตำราเซียนเนาะ
อ่า
ตำราเซียนทุเรียนเนี่ยนะครับเวลาเขาใช้ในส่วนของตัวแพคโคเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะมีการบำรุงโดยใช้
ครับ
ธาตุรองเสริมนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือแคลเซียมโบรอน
อ่า แคลเซียมโบรอนนี่มา
ครับซึ่งอันนี้เป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
ต้อง ต้องมี
แต่บางคนก็จะมีพวกอะมิโนผสม
ครับ
บางคนฉีดอะมิโนบวกแคลเซียมโบรอนนะครับแล้วก็ในส่วนของธาตุรองเสริมอื่นๆนะครับ
อืม อ่า มีปุ๋ยเกล็ดด้วยไหมปุ๋ยเกล็ด NPK ด้วยไหมครับ
ใช่ปุ๋ยเกล็ดเนี่ยต้องเน้นท้าย
ตัวหลังนะอ่า
ครับตัวท้ายแล้วก็ตัวกลาง
อ่า
เพื่อจะคุมในส่วนของตัวไนโตรเจนปริมาณไนโตรเจน CN ratio ให้ในส่วนของปริมาณไนโตรเจนน้อยลง
อ่า อ่าช่วงนี้เดี๋ยว
ครับจะได้ไม่ต้องไปแทงในส่วนของ
ไม่ให้ใบแซงดอก
ดอก ถูกต้อง
ช่วงนี้จะเน้นดอกกันนะครับผม
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นคนก็จะใช้พวกนี้เยอะครับ
อ่าอ่า
ทั้งปุ๋ยเกล็ดทั้งในส่วนที่ผมบอกเนาะแคลเซียมโบรอนอะไรพวกนี้ครับซึ่งมันเป็นแล้วแต่สูตรใครก็สูตรมัน
ครับ สูตรใครสูตรมันนะครับผม
ครับ
ฝาเหลืองๆนี้นะครับ P คีเลตนะครับพี่ๆสวนทุเรียนแล้วก็สวนผลไม้นะอาจารย์
ครับครับ
เราจะแนะนำให้พี่ๆเขาใช้ P คีเลตเพื่อให้มีการออกดอกที่ดีมีขั้วเหนียว
ครับ
นะครับ มีสองคำถาม
ครับ
P คีเลตนี้จะใช้ช่วงไหนอันที่หนึ่งนะครับผม
ครับ
อันที่สองใน P คีเลตนี่มีอะไรมันตอบโจทย์กับสิ่งที่พี่น้องชาวสวนทุเรียนหรือชาวสวนผลไม้หลังจากใช้สารแพคโคไปเนี่ยได้ไหม
ครับ
ผม
จริงๆแล้วเนี่ยP คีเลตเนี่ย มันเป็น gen เขาเรียกว่าเป็น generation ต่อจาก
อ่า
N คีเลต
ต่อจาก N คีเลต
ซึ่งถ้าคนเคยใช้ N คีเลตเนี่ยเขาจะรู้ว่า
ครับ
ทุเรียนเนี่ยสะสมอาหารทำใบได้ดีแล้ว
อ่า
นะครับหลังจากที่การสะสมอาหารทำใบเสร็จ คนทำพ่นแพคโคละ
อ่า
นะครับซึ่งการพ่นพวกนี้ปุ๊บเนี่ยจะทำให้ในทุกอย่างเนี่ย บล็อกไนโตรเจนแล้วก็หยุดการเจริญเติบโตทั้งหมด
อ่า
แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราจะต้องมีปุ๋ยสูตรท้ายสูตรกลางสูตรท้ายนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว
อืม อืม
P คีเลตเนี่ยพัฒนาอัปเกรด
อัปเกรดเป็น
ต่อจาก N คีเลตก็เลยกลายเป็น P คีเลต
เพื่อเวอร์ชั่นสำหรับหลังทำแพ็คโคเสร็จโดยเฉพาะ
ถูกต้องถูกต้องครับซึ่งถามว่าอะไรที่จำเป็นอย่างที่ผมบอกเนาะ
อ่าฮะ อาจารย์ลองไล่ให้พี่น้องชาวสวนทุเรียนฟังหน่อยนะครับพี่ๆสวนทุเรียนลองฟังอาจารย์ดูครับ
พี่เดียวจำได้ไหม มีอะมิโนนะครับที่ใช้อยู่มีอะมิโนมีแคลเซียมมีโบรอน
อะมิโน อ่าฮะ
แล้วก็มีธาตุรองเสริมอื่นๆคือเกษตรกรจะใช้พวกนี้หมดเพื่อ
อ่า
จะบล็อกในส่วนของตัวการแตกยอดอ่อนแล้วก็เพิ่มในส่วนของการ
ลดใบให้
ลดใบแล้วก็แทงช่อดอก
อ่าอ่า
เพราะเราบังคับให้หยุดทุกอย่างแล้ว
อ่า
แพคโคนะครับ บังคับให้หยุดทุกอย่างแล้ว
อ่า
เพราะฉะนั้นพอหยุดทุกอย่างเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นตัวอีกตัวหนึ่งเช่นกันที่มาทำหน้าที่ต่อจาก N คีเลตก็คือไม่ต้องบำรุงใบละ ขอให้มันแทงช่อดอก
อืม
ครับซึ่งตัวแคลเซียมโบรอนตัวอะมิโน
เอาพระเอกเลยแคลเซียมโบรอนนี่
แคลเซียมโบรอน
มีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว
แล้วก็มีคีเลตหุ้มด้วยไม่ใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องถูกต้องอันนี้คือข้อที่แตกต่างของที่เราคิดมาเนี่ย
เอาผมถามอาจารย์หน่อยถ้าผมพ่นแคลเซียมโบรอนปกติ
อือฮึ
ไม่มี คีเลตหุ้ม มันจะเป็นยังไงครับ
มันก็ได้ 15%
หมายว่าผมพ่นไปโดนใบเขานะ
ครับ
100เขาได้15
ครับถามว่าเฮ้ยอาจารย์ทำไมมันถึงได้แค่นั้น
อ่า
ก็เราไปดูซิว่าเวลาพ่นไปเสร็จปุ๊บเนี่ย มันมีคราบเกาะติดใบหรือเปล่า
อ่า
อย่างที่ผมบอกนะเกษตรกรสังเกตแป๊บเดียวรู้ละ
อ่าอ่า ครับครับ
แต่ถ้ามันเป็นแคลเซียมโบรอนที่เป็นคีเลตมาเนี่ยปุ๊บเนี่ย
อ่า
มันเข้าหมดเลยครับ
อ่าไม่ทราบว่าพี่ๆจะเคยได้ยินกันหรือเปล่าแคลเซียมโบรอนที่มี คีเลตหุ้มนะครับผม
ครับถูกต้อง
ในท้องตลาดเนี่ยเขาจะมี คีเลต EDTA
ถูกต้องอันนั้นเป็นคีเลตเคมี
เคมีแต่ของเรานี่คือ
ครับ เป็นคีเลตอินทรีย์
ที่มาจากอะมิโน18ชนิดด้วย
ถูกต้องถูกต้อง
อาจารย์ก็ลังหมายความว่าคีเลตของเราเนี่ยพืชก็กินด้วยนะ
ถูกต้อง
ได้กินอะมิโนด้วย
ถูกต้องครับ
อันนี้ในส่วนของแคลเซียมโบรอน
มันก็เลยครบอยู่ในนี้
อ่า
นอกจากแคลเซียมโบรอนคีเลต
มีอะไรอีก
มันยังมี mineral อื่นๆแมกนีเซียม
เช่น อ่า
ในส่วนของเหล็กนะครับแมงกานีส
สังกะสีมีไหม
นะครับสังกะสีมีนิดหน่อยทองแดงมีนิดหน่อย
คือเพียงพอสำหรับพืชช่วงนี้คือปกติผมก็จะซื้อมาแยกนะอาจารย์แคลเซียมโบรอนนะอันนี้อะมิโนนะ
ต้อง ครับ ครับแคลเซียม 1 โบรอน1 อะมิโน 1อันนี้แมกนีเซียมอันนี้ไม่ต้องคือตรงนี้เพียงพอ
อันนี้แมกนีเซียมนะ อ่า อันนี้อยู่ในนี้แล้ว
อยู่ในขวดนี้เลย
อ่า
ครับ
อ่า
หนำซ้ำหนำซ้ำ
อ่า
มันไม่ได้มีแค่นี้ฮะ
ครับมีอะไรอีกครับ
เราใช้โอลิโกเมอร์เข้าไปเพื่อไปสร้างภูมิคุ้มกันให้มัน
มีโอลิโกเมอร์อีก อ่ามีโอลิโกเมอร์ด้วย
เพราะฉะนั้นตัวดอกที่เราแทงออกมาปุ๊บเนี่ยคุณภาพของตัวดอกโดยเฉพาะดอกทุเรียนเนาะ
อืม
นะครับพอมันแทงดอกออกมาเป็น ไม้ขีดไฟเนาะภาษาชาวบ้านเรียกพวงมะเขือพวงเนาะ
อ่าอ่า
ครับแล้วก็มาแตกดอกอีกโอ้มีเยอะ
มีหลายชื่อครับ อ่าครับผม
สุดท้ายไปถึงหางแย้ปุ๊บเนี่ย
อ่า
พวกนี้คุณภาพมันจะดีมาก
อ่าทำข้าวเหนียวเนาะ
เพราะแร่ธาตุมันครับ
อ่า
แร่ธาตุทุกอย่างที่เรา blend มาทุกอย่างปุ๊บเนี่ยมันสมบูรณ์ในตัวมันเอง
อ่านะครับนี่คืออยู่ที่ใน P คีเลตอัตราใช้นะครับผม1ขวดลิตรนี้ผสมน้ำได้
1,000 ลิตร
1,000 ลิตร
1,000 ลิตรเหมือนเดิม
ใช้ผสมปุ๋ยเกล็ดได้ไหม
ผสมปุ๋ยเกล็ดได้
ใช้ผสมยาฆ่าแมลงได้ไหมครับ
ได้ครับ
ต้องใช้จับใบด้วยไหม
ถ้าจะดีก็ใช้กับใบด้วย
แนะนำให้ใช้จับใบด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
แล้วก็ยาฆ่าเชื้อราครับอาจารย์
ยาฆ่าเชื้อราควรจะ
แยก
แยกดีกว่าเพราะมัน
ถ้าเป็น พวกไตโคโดมาอย่างนี้ผสมได้ไหม
จริงๆถามว่าผสมได้ไหมผสมได้ผสมได้แต่เพียงแต่ว่า ฟังก์ชันในการใช้งานจริงๆปุ๊บเนี่ยมันจะตอบโจทย์หรือเปล่าแค่นั้นเอง เพราะว่าเราต้องการให้ลงไปทางใบแต่ไตรโคเดอร์มามันตัวใหญ่นะพี่เดียว
ไตโคเนี่ยไว้ข้างล่างเนาะไว้ในดินเนาะแต่เกษตรกรเขาก็เอาพ่นทางต้นทางใบอยู่นะอาจารย์
ถูกต้องถูกต้องจริงๆจริงๆเขาพ่นเพราะป้องกันเชื้อราครับแต่ว่าสิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการให้มันมุดลงไปในใบ
ในใบ
ในกิ่งล่าง
ในลำกิ่งลำต้น
ต้อง
อันนี้คือ P คีเลตนะครับ
ใช่ครับ
เท่าที่ผมฟังอาจารย์มานี่ครับมี3ประเด็นก็คือมีแคลเซียมโบรอนที่มีคีเลตหุ้มซึ่งเป็น
ถูก
สารอาหารที่ต้องการมากในช่วงหลังจากใช้แพคโคไปนะครับผม
ถูกต้องครับ
แล้วก็มีธาตุอาหารรองเสริม
ถูกต้อง
นะครับแมกนีเซียมแคลเซียมซิงค์สังกะสีทองแดงแมงกานีส
ครับ ครับ
มีในนี้นะครับผม
มีครับ
แล้วมีโอลิโกเมอร์ที่ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับ
ถูกต้อง ภูมิคุ้มกันครับ
ภูมิคุ้มกันให้กับต้นทุเรียน
ครับ ครับ
อาจารย์แล้วใช้ไปถึงช่วงไหน
จริงๆก็คือใช้ไปถึงช่วงที่มันติดลูกแล้วเป็นลูก เล็กๆเลยจากหางแย้ไป
ลูกเล็กๆขนาดไหนครับ
แล้วติดเรียบร้อยแล้วลูกเล็กๆก็ประมาณหัว แม่มือ ถ้าเป็นทุเรียนนะครับครับ
ไปถึงช่วงนั้น
ใช่ถึงช่วงนั้น
เดี๋ยวแล้วเลยช่วงนั้นไปอีกเหรอครับ
ถ้าเลยช่วงนั้นไปอีกปุ๊บเนี่ยก็จะมีอีกสูตรหนึ่งซึ่งที่เราต้องการทำให้ขนาดของลูกมันขยาย
เพิ่มเนื้อเพิ่มขนาดรสชาติน้ำตาลอะไรอันนั้นจะเป็นอีกตัวหนึ่ง
เพิ่มน้ำตาลเพิ่มแป้ง ใช่ อีกตัวหนึ่ง
อันนี้สำหรับ P คีเลตก็คือใช้หลังจากที่ใช้แพคโคไปแล้ว
ถูกต้องครับ
แล้วก็จะไป ถึงลูกเล็ก
ใช่ครับ
อย่างนี้นะครับผมอันนี้คือ P คีเลต
ของทุเรียน
ครับ
สุดท้ายเราต้องการขั้วเหนียว
เอาขั้วเหนียวก่อนดูนะตามมา
แล้วสำคัญที่สุดก็คือทนต่อสภาพอากาศเปลี่ยนแปลง ทำไมผมถึงต้องบอกว่าในส่วนของคีเลตเนี่ยมันดีกว่าเพราะว่ามันลงไปได้เต็มร้อยเนาะ
ครับ
พอมันลงไปได้เต็มร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยมันไปบล็อกในเรื่องของ โอกาสที่จะหลุดร่วงของช่อดอกของหางแย้ทั้งหลาย
พี่ๆที่มีปัญหาเรื่องอะไรขั้วไม่เหนียวหลุดร่วงเยอะนะครับพีคีเลตนะครับช่วยได้ดีมากนะครับผม
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง